พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับพระราชทานเงินซอยเหลือครอบครัวสิบตรีวรัญชิต ย่างสุวรรณทหารกล้าจากเหตุปะทะชายแดนครับ วันที่ 6 สิงหาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกานายปาดยาอุ่นเพชรวรากร เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทาน ให้แก่ครอบครัวสิบตรีวรัญชิต ยวงสุวรรณครับที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติในเหตุการณ์ปะทะบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาจำนวนเงิน 20,000 บาทครับสิบตรีวรัญชิต ยวงสุวรรณนี่เกิดเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2545 อายุ 23 ปี ภูมิลำเนาทหารนะครับบ้านเลขที่ 16 หมู่ที่ 1 บ้านดอนซาลาตำบลเหล่าพัฒนาอำเภอนาหวาจังหวัดนครพนม บิดาก็คือนายมนตรียวงสุวรรณมารดานางวไรลักษณ์คะสาครับมีพี่น้อง2คน ตัวทหารนี่เป็นบุตรคนที่2จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่6สมัครเข้ารับราชการในวันตรวจเลือกทหารนะครับประจำปีของอำเภอนาหว้าโดยสมัครลงพัด 2/2566 มทบ 24 อุดรธานีเข้ากองประจำการวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 กรมทหารราบที่ 13 ค่ายประจักษ์ศิลปาคมตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีตำแหน่งปกติพลสลับสายครับตำแหน่งในสนามพลกระสุนเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 เวลา 10:45 น.พื้นที่บ้านโนนวันชัยตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนี่แหละครับจากเหตุปะทะกับฝ่ายขาดศึกและการลูกกระสุนปืนใหญ่ตกในบริเวณไก่หมู่บ้านเครื่องยิงหนักของหน่วยเป็นเหตุให้กำลังพลถือสะเก็ดระเบิดบาดเจ็บและก็เสียชีวิตในที่สุด การพระราชทานความช่วยเหลือในเครือนี้นะครับเป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยในสวัสดิภาพและความเป็นอยู่ของครอบครัวกำลังพลผู้อุทิศตนเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติและก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อเนื่องจากที่ได้ทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการศพสิบตรีวรัญชิต ยวงสุวรรณอย่างสมเกียรติทางน้ำหลวงอาบศพพวงมาลานาหีบศพการบำเพ็ญกุศลศพพิธีพระราชทานเพลิงศพตลอดจนพระราชทานผ้าไตรและภัตตาหารสามหาบในการเก็บอัฐินับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ทรงมีต่อครอบครัวของกำลังพลผู้เสียสละและก็ยังเป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจให้แก่ทหารและก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศสืบไปครับ